อย่าลืม กดกระดิ่งและกดติดตาม เพื่อเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ รู้จักคำนำเรื่อง
ฝิ่น จุก ทอ นั่ง หนู ชาวนา ชาวเขา ชาวไร่ แผนที่ ผ้าไหม ทหาร ตำรวจ เจ็บป่วย งานฝีมือ รับประทาน กะ นิ่ม ลึก แพง ยอม โถม เรื่อง ฟัง ตั้ง เลิก หลุม หมด ราคา ละเอียด ลำบาก แนะนำ ชายแดน สุดเสียง เดือดร้อน ประเทศ หมดแรง หน่วยงาน เสมอ ความทุกข์ พระเจ้าอยู่หัว พระราชินี ในหลวง พระราชทาน ถวายพระพร ทรงพระเจริญ ทรงงาน ตามเสด็จ ฝนเทียม ฝนหลวง โครงการหลวง ที่ทำกิน ประชาชน ราชการ ราษฎร พลังงาน สัตวแพทย์ รักพ่อ รักแม่ โรงเรียนเลิกแล้ว ภูผารีบกลับบ้าน เมื่อเดินเข้าบ้าน เห็นใครคนหนึ่งนั่งรออยู่ พ่อ ภูผาตะโกนสุดเสียง โถมเข้ากอดพ่อ พ่อกลับมาแล้ว คิดถึงพ่อ คิดถึงพ่อจังเลย แม่นั่งยิ้ม ดูพ่อลูกกอดกัน คุยกันอย่างมีความสุข สักพักหนึ่ง แม่จึงบอกภูผาให้ไปอาบน้ำ แล้วมาช่วยแม่จัดกับข้าว เพราะครอบครัวของน้ำใส จะมารับประทานอาหารเย็นด้วย ภูผาและน้ำใส นั่งติดกับพ่อของตัวเอง ฟังผู้ใหญ่คุยไป รับประทานไป ตอนหนึ่ง พ่อของภูผาเล่าว่า พลายขอนเกิดพลาดตกหลุมลึก ต้องใช้ทั้งคน ทั้งช้าง และรถมาช่วยกันดึง กว่าจะช่วยได้ก็ค่ำ จนหมดแรงหุงข้าวกันเลย ใช่ ใช่ พ่อของน้ำใสพูด มีข้าวหลามเหลืออยู่กระบอกเดียว พ่อกะจะแบ่งกันกินกับลุงโพ เอ๊ะ ทำไมจุกข้าวหลามนิ่มๆ มันมืดมองอะไรไม่เห็น พอดึงออกมา กลายเป็นหนูเสียนี่ ทุกคนหัวเราะดังลั่น ทั้งพ่อและลุงโพ เกือบได้กินหนูแทนข้าว ภูผาและน้ำใส หันไปกอดพ่อ ด้วยความรู้สึกสงสาร พ่อทำงานหนักและเหนื่อยจริงๆ พ่อทำงานแค่นี้ ยังไม่หนักหรอกลูก พ่อของภูผาพูด แต่พระเจ้าอยู่หัว หรือในหลวงของเรา ทรงงานหนักยิ่งกว่า ทรงงานหนักอย่างไรคะ น้ำใสถาม ภูผารอฟังคำตอบ พ่อของภูผาและน้ำใส ต่างผลัดกันเล่าเรื่องให้ลูกๆฟัง พระเจ้าอยู่หัว ทรงยอมลำบาก เพื่อให้ประชาชนมีความสุข ลูกรู้ไหม ในหลวงของเราเสด็จตามป่าตามเขา เพื่อช่วยราษฎรให้มีอาชีพ มีที่ทำกิน อยู่ดีกินดี ในหลวงทรงมีโครงการหลวง เพื่อหาพืชเมืองหนาว ให้ชาวเขาปลูกแทนฝิ่น พระองค์ทรงคิดวิธีทำฝนเทียม ที่เราเรียกว่าฝนหลวง ให้ชาวนา ชาวไร่ มีน้ำใช้ทำการเกษตร ไม่ว่าในหลวงจะเสด็จที่ไหน จะทรงนำแพทย์ไปรักษาประชาชนด้วยนะ พระองค์ทรงมีของไปพระราชทาน ตำรวจทหารที่อยู่ตามชายแดนเสมอ ในหลวงทรงศึกษาแผนที่อย่างละเอียด เพื่อแนะนำให้หน่วยงานราชการสร้างถนน สร้างเขื่อนให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ คนไทยโชคดีที่มีพระมหากษัตริย์ที่เก่ง พระองค์ทรงคิดค้นพลังงานก๊าซจากพืช เพื่อใช้แทนน้ำมันที่มีราคาแพงขึ้นทุกวันด้วยนะ แม่ของภูผาพูดขึ้นบ้าง แล้วลูกรู้ไหม ในหลวงเสด็จที่ไหน พระราชินีจะตามเสด็จด้วยทุกที่ แม่ของภูผาและน้ำใส ต่างผลัดกันเล่าเรื่องให้ลูกฟัง พระราชินีเสด็จที่ไหน จะไปช่วยราษฎรที่เดือดร้อน ต่อให้ลำบากอย่างไร พระองค์พร้อมที่จะเสด็จ พระองค์ทรงดูแลเรื่องป่า ถ้าไม่มีป่า ก็จะไม่มีน้ำ ทำให้ผู้คนเดือดร้อน พระราชินีของเรา ทรงตั้งศูนย์เรียนรู้ สอนงานฝีมือต่างๆ การทอผ้าไหม เพื่อให้ราษฎร มีอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ พระราชินีทรงรักช้างมาก พระองค์จะส่งสัตวแพทย์ ไปรักษาช้างที่เจ็บป่วย เมื่อฟังถึงตอนนี้ ภูผาและน้ำใส ยิ้มอย่างมีความสุข คิดตรงกัน ใบโบก ใบบัว สบายแล้ว เด็กทั้งสองคนต่างคิดว่า พ่อและแม่ของตน ทำงานหนักแล้ว แต่ก็ทำเพื่อคนในครอบครัว ส่วนในหลวง และพระราชินี ทรงทำเพื่อคนทั้งประเทศ ขอถวายพระพร ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
อธิบายเพิ่ม เติมความรู้
อ่านสระ
สระอ อ่านว่า อ
อ่านแจกลูก
ก อ ก ต อ ต ป อ ป ขอ ขอ ถอ ถอ สอ สอ คอ คอ พอ พอ รอ รอ จอ งอ จอง สอ งอ สอง มอ งอ มอง ตอ นอ ตอน สอ นอ สอน นอ นอ นอน ตอ มอ ตอม ผอ มอ ผอม ยอ มอ ยอม ดอ ยอ ดอย ถอ ยอ ถอย คอ ยอ คอย บอ กอ บอก หอ กอ หอก คอ กอ คอก กอ ดอ กอด ถอ ดอ ถอด ยอ ดอ ยอด ตอ บ ตอบ สอ บ สอบ ชอ บ ชอบ
สระอ มีรอสะกด จะลดรูป ไม่มีรูปสระปรากฏ
จอ ร จร สอ ร สอน พอ ร พร
อ่านและสังเกตคำที่มี รึ รือ
ฤทธิ์อ่านว่า ฤทธิ์ ฤดู อ่านว่า ฤดู พฤษภาคม อ่านว่า พฤษภาคม พฤหัสบดี อ่านว่า พฤหัสบดี หรือพฤหัสบดี ฤาษี อ่านว่า ฤาษี
อ่านและสังเกตคำที่มีความหมายตรงกันข้าม
ดำ ขาว มืด สว่าง สุข ทุกข์ หนัก เบา มาก น้อย ใหม่ เก่า ร้อน หนาว หอม เหม็น ปิด เปิด กลางวัน กลางคืน ดีใจ เสียใจ เสียงดัง เสียงค่อย หัวเราะ ร้องไห้ ความดี ความชั่ว
ฝึกอ่านประโยค
พ่อลูกกอดกันอย่างมีความสุข พ่อทำงานหนักและเหนื่อยมาก เราเรียกพระเจ้าอยู่หัวว่าในหลวง พ่อบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงงานหนัก พระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีเสด็จเยี่ยมราษฎรเสมอ
อ่านคล่อง ร้องเล่น
รักแท้ รักพ่อและรักแม่ รักแน่แท้ปานดวงใจ พ่อแม่มีแต่ให้ ลูกสดใสทุกเวลา พ่อแม่งานหนักหน่วง แต่ในหลวงหนักยิ่งกว่า ถวายพระพร พระราชา พระราชินีทรงพระเจริญ
อย่าลืม กดกระดิ่งและกดติดตาม เพื่อเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้